เอาตัวรอดจากการติดอยู่ในรถค่ะ สวัสดีค่ะ แอดมินน้ำหวานเองค่ะ จากข่าวนะคะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ที่น้องๆหนูๆติดอยู่ในรถยนต์นะคะ วันนี้น้ำหวานจะมาแชร์ความรู้นะคะ เพื่อให้คุณผู้ปกครองเนี่ยสอนน้องๆหนูๆนะคะ เอาตัวรอดจากการติดอยู่ในรถค่ะ อันดับแรกนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ที่นอนหลับอยู่ในรถนะคะ ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องข้ามไปที่เบาะคนขับนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สังเกตนะคะ ตรงปุ่มนะคะที่มีสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็น้องๆหนูๆนะคะ กดปุ่มสัญญาณนี้ได้เลย นะคะ จะขึ้นเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ เพื่อให้คนที่อยู่ภายนอกนะคะ เห็นไฟฉุกเฉินแล้วก็จะได้หันกลับมาดูในรถนะคะ ว่ามีใครติดอยู่หรือเปล่าหรือส่งสัญญาณนะคะ เรียกให้ออกมาสังเกตการในรถนะคะ อันดับที่2นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย น้องๆหนูๆติดอยู่ในรถนะคะ สามารถบีบแตรรถได้นะคะ เพื่อส่งสัญญาณให้คนภายนอกเนี่ย หันมาเห็นเราที่อยู่ในรถนะคะ และที่สำคัญเนี่ยการบีบแตรรถเนี่ยรถนะคะ ขณะดับอยู่ก็สามารถบีบแตรได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้ารถไม่สตาร์ทนะคะ จะบีบแตรไม่ดังนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้ำหวานก็อยากจะฝากคุณผู้ปกครองนะคะ บอกน้องๆนะคะ หรือคุณน้องๆหนูๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็นำไปฝึกใช้กันได้นะคะ เพื่อเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมา เราจะได้เอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ค่ะ